ยางออกดีเปอร์เซ็นต์ไม่ดีต้องใส่ปุ๋ยแบบไหนยางไม่ค่อยออกข้นมากต้องใส่ปุ๋ยยังไงนะครับหรือว่ายางออกน้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ดีจะต้องทำยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมภูมิครับในคลิปก่อนๆนะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยแล้วก็ตามที่เป็นงานวิจัยว่า20 55นะครับเป็นงานวิจัยใส่แคลเซียมใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยพื้นที่ของแต่ละสวนไม่เหมือนกันดินไม่เหมือนกันพันธุ์ยางไม่เหมือนกันอายุยางไม่เหมือนกันผลที่มันออกมาเนี่ยจึงแตกต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่อมาก็คือว่าทำยังไงเราจะใส่ปุ๋ยแบบไหนให้มันเหมาะสมกับยางของเราพื้นที่ของเราดินแบบของเราเนี่ยนะครับดินเหนียวดินร่วนดินทรายมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของธาตุอาหารที่มันสะสมไว้มันแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันมันจึงให้ผลที่แตกต่างกันนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะว่ายางออกน้อยนะครับจะต้องมันข้นมากออกน้อยจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรไหนยังไงดียางออกดีแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรแบบไหนนะครับหรือว่ายางไม่ค่อยออกเลยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ดี จะต้องใส่ปุ๋ยยังไงนะครับจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจข้อหนึ่งก่อนนะครับว่าการที่ยางจะออกดีเปอร์เซ็นต์ดีเนี่ยไม่ใช่ว่า เรามาใส่ปุ๋ยแล้วก็จบไม่ใช่นะครับมันคือความสมบูรณ์ของยางโดยรวมรวมถึงใบยางด้วยใบยางนี่มีความสำคัญมากกับทั้งคุณภาพของน้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางแล้วก็ปริมาณน้ำยางที่ออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบสมบูรณ์โดยรวมเกี่ยวข้องกับใบยังไงเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับใน YouTube นะครับมีคอมเมนต์ที่เข้ามาถามเยอะมากแล้วผมก็ มันมีระบบของ AI ของ YouTube เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับมันตัดความคิดเห็นออกผมไม่สามารถไปตอบความคิดเห็นหลายๆความคิดเห็นได้นะครับทั้งที่ผมเปิดให้แสดงความคิดเห็นอิสระนะครับก็มีคนถามเข้ามานะครับผมก็แคปหน้าจอไว้บางความคิดเห็นนะครับที่ผมจะเข้าไปตอบให้มีคนทักเข้ามาถามส่วนตัวได้ด้วยคำถามที่แบบเมื่อกี้นะครับทีเนี้ย หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยปรากฏว่าผลที่มันออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะสภาพสวนสภาพดินสภาพพันยางมันต่างกันเนี่ยเราจะปรับปรุงแก้ไขยังไงโดยที่เอาปุ๋ยเป็นที่ตั้งก่อนนะครับตัดปัจจัยอื่นไปก่อนนะครับแล้วเราจะปรับด้วยการใส่ปุ๋ยนี่ยังไงนะครับอย่างสมมติว่า ขอให้ดูอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันเนี้ย การที่เราจะใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมกับยางของเราเนี่ยนะครับเราใส่สูตรอะไรอยู่ เราใส่สูตรอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วน้ำยางออกเป็นยังไงนะครับสมมุติว่าใส่สูตรเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ ออกดีเปอร์เซ็นต์ก็ดีขอให้ยึดเอาสูตรนี้เป็นตัวหลักไว้ก่อนเลยว่า เอาละสูตรนี้เหมาะสมกับสวนของเราอย่างสมมติว่าใส่18 4 5ยางออกก็เยอะเปอร์เซ็นต์ก็สูง ขอให้ยึด18 4 5ไปเลยนะครับแต่สมมุติว่าใส่18 4 5ยางออกเยอะเปอร์เซ็นต์ต่ำนั่นแสดงว่าเราควรจะเพิ่มสูตรตัวหลังนะครับ18โอเคแล้วนะครับ4ตรงกลางโอเค5หลังเนี่ยเราควรจะเพิ่มเป็นตัวอื่นไปแล้วนะครับหรือขยับสูตรไปเลยอย่าง28 20 20 55 21 74ก็คือเพิ่มสัดส่วนของตัวหลังเพิ่มขึ้นมา เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของคุณภาพของน้ำยางเพิ่มความเข้มข้นของน้ำยางขึ้นมาได้นั่นเองครับ ถ้าในเชิงวิชาการจริงๆแล้วจะไม่ใช่แบบนั้นโดยตรงนะครับแต่โดยหลักปฏิบัติแล้วมันเป็นแบบนั้นนะ ก็ให้เพิ่มตัวหลังขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราใส่สูตร 20 50 อันนั้นจบไปแล้วนะครับอันที่1คือออกดีแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำก็คือขยับตัวหลังขึ้นมาอันที่2ครับถ้าสมมติว่าน้ำยางมันข้นมากเลยครับใส่ 20 55 หรือว่า 28 20 ตามที่ผมแนะนำไปแล้วน้ำยางมันข้นไม่ค่อยออกคำว่าไม่ค่อยออกเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ช้อน2ช้อนนะครับออกประมาณ1ใน 2 1ใน 3 ของถ้วยนะครับอันนี้โอเคก็คือยังออกอยู่บ้างแต่เห็นว่ามันข้นมากเลยแต่ออกน้อยออกค่อนข้างน้อย เราก็ต้องมาพิจารณาว่าถ้าเราใส่ 28 20 แสดงว่าเราควรจะปรับลดตัวหลังลงนะครับอย่าง 28 20 หลังมันสูงโดดเลยเราอาจจะเป็น 20 5 15 นะครับหรืออาจไม่พอก็อาจจะมาใส่เป็น 18 4 5 18 8 8 อันนี้ผมพูดสูตรตลาดเลยนะที่เราสามารถหาเจอได้ในท้องตลาดทั่วไปครับ 18 8 8 เพื่อลดตัวหลังลง เพื่อลดว่าความหวังว่าความเข้มข้นของน้ำยางมันจะลดลงเมื่อมันมีความเข้มข้นของน้ำยางลดลงการไหลของน้ำยางมันก็จะดีขึ้นเพราะว่ามันเข้มข้นมากมันหนืดมากมันก็ไหลได้น้อยมันแข็งตัวปิดแผลได้เร็วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรับสูตรลงมานะครับ แต่อันที่3ก็คือเรื่องของเฮ้ยออกก็น้อยนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ดีครับเนี่ยต้องมาพิจารณาเรื่องของอายุเรื่องของใบว่าอายุยางเราอายุน้อยไหมนะครับเพราะว่ายางที่อายุน้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะเปอร์เซ็นต์ต่ำอยู่แล้วนะครับ ถ้าอายุน้อยเปอร์เซ็นต์ต่ำแต่ออกดีเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาแหละนะครับแต่ถ้าอายุน้อยปกติยางอายุน้อยเนี่ยมันจะให้น้ำยางน้อยอยู่แล้วเปอร์เซ็นต์ก็ต่ำอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าออกน้อยมากๆเนี่ยอาจจะต้องมองดูว่าเอ้ยมันโตได้มาตรฐานของสายพันธุ์ไหมมันโตสมอายุมันไหมนะครับแกลนไหมเราเคยให้ปุ๋ยมาก่อนหน้านี้ไหมอันเนี้ยต้องมามองเรื่องขององค์ประกอบโดยรวมต้องพิจารณาหลายๆเรื่องครับเริ่มจากใส่ปุ๋ยสูตรไหนอยู่นะครับถ้าใส่ปุ๋ยสูตรต่ำๆเกินไปใส่สูตรที่ไม่เหมาะสมก็ลองมาปรับใส่สูตร 20 55 21 74 28 20 อะไรอย่างนี้ลองดูครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หลายปัจจัยกรณีหลังเนี่ยก็คุยกันก่อนแต่ต้องบอกตามตรงว่าคนที่คุยกับผมเนี่ยผมจะต้องขอข้อมูลตรงนู้นตรงนี้เยอะไม่งั้นมันพิจารณาไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่ได้อยู่หน้างานการเกษตรเนี่ยมันไม่ได้พิจารณาง่ายเหมือนกับอุตสาหกรรมบอกผลิตน็อตผ่านเครื่องจักรผลิตน็อตออกมาตัวนึงเฮ้ยหัวบินหรือว่าสีไม่สมบูรณ์เฮ้ยเคลือบสีไม่ดีเราก็รู้แล้วเฮ้ยถ้าเคลือบสีไม่ดีเราก็รู้ว่ากระบวนการผลิตสีเคลือบสีเนี่ยมันบกพร่องตรงนั้นเราไปแก้ที่กระบวนการเคลือบสีแต่ถ้ามันบกพร่องเฮ้ยหัวมันบินแสดงว่ามันบกพร่องที่กระบวนการหลอมหรือกระบวนการเข้าขึ้นรูปอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปเจาะจงว่าเราไปแก้ตรงนั้นได้แต่เกษตรเนี่ยเราต้องค่อยๆงมค่อยๆแก้ไปทีละจุดทีละจุดมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะคุยกับผมเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าผมอาจจะขอข้อมูลนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับเพราะเราต้องการคำตอบต้องการการแก้ปัญหาที่แท้จริงเพราะนั้นก็ต้องเปิดใจคุยกันบางทีแชทมาผมก็แชทกลับแชทมาก็แชทกลับบางทีให้ข้อมูลไม่ครบเนี่ยมันก็พิจารณายากแต่ถ้าผมอยู่หน้างานแล้วก็ได้คุยกันเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับเราคุยกันทางแชทคุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันไม่ได้พิจารณากันง่ายขนาดนั้นไม่มีใครฉลาดขนาดนั้นไม่ใช่ดูโอ้ยใบยางร่วงดินคุณเป็นกรดทางผ่านทางโซเชียลเห็นเพื่อนโพสต์ว่ายางเป็นปัญหาเนี่ยไอ้ดินคุณเป็นกรดดินคุณเป็นด่าง มันจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้เก่งขั้นเทพขนาดนั้นนะครับขนาดดินผมเองยืนอยู่เนี่ยผมยังต้องใช้เครื่องมือในการวัดเลยว่าดินผมเป็นกรดหรือดินเป็นด่างนะครับไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นบางทีลักษณะที่ต้นยางมันแสดงออกมาในปัญหาเดียวกันเนี่ยเรายังต้องวิเคราะห์ถามปัจจัยเลยว่าเฮ้ยมีปัจจัยองค์ประกอบอะไรอีกบ้างที่มันจะเกิดเป็นไปได้เพราะว่าลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้1 2 3 4เราก็ต้องตัดปัจจัยที่มันใช่ออกหรือหาปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบว่าที่มันโอกาสที่มันจะเป็นสาเหตุเนี่ยเข้ามาเป็นตัวประกอบแล้วก็ประเมินว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้ไอ้นี้ครับคือวิธีการวินิจฉัยเหมือนกับหมอรักษาโรคนั่นแหละครับเราก็ต้องค่อยๆวินิจฉัยสาเหตุของมันก่อนต้องหาองค์ปัจจัย สภาพแวดล้อมโดยรวมก่อนเราถึงจะทราบว่ามันเกิดจากอะไรมันถึงจะไม่มองถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ติดตามช่องผมมาระยะหนึ่งคงจะรู้แล้วว่าผมเน้นที่ความเข้าใจไม่ใช่ว่าคุยกัน1 2 3 4แล้วก็จบนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาคุยในเรื่องของใบยำเกี่ยวข้องยังไงกับน้ำยางที่มีคุณภาพกับน้ำยางที่มันออกดีนะครับแล้วจะรู้อย่างที่ใครไม่เคยบอกคุณแน่นอนครับในวงการของ ยูทูบเบอร์สายเกษตรสายยางพาราเนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี